อนุสัญญาออตตาวาโดนท้าทาย ทุ่นระเบิดน้ำยืนเปิดศึกใหม่ไทยกัมพูชา สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการมองรอบโลกครับ สัปดาห์นี้ประเด็นร้อนที่กระทบความมั่นคงของไทยโดยตรง คือเหตุการณ์ที่ชายแดนไทยกัมพูชา ที่ทหารหาญของเรา3นายต้องได้รับบาดเจ็บสาหัส จากการเหยียบทุ่นระเบิด ระหว่างปฏิบัติภารกิจลาดตระเวน เหตุการณ์นี้ปลุกความกังวลเก่าๆให้กลับมา และโยนคำถามสำคัญขึ้นมาบนโต๊ะเจรจาระหว่างประเทศ ซึ่งคำถามนี้มีน้ำหนักมากกว่าที่เราคิด นั่นคือ ทุ่นระเบิดที่พบนั้นเป็นเพียงมรดกตกค้างอันเจ็บปวดจากสงครามในอดีต หรือเป็นอาวุธที่เพิ่งถูกนำมาวางใหม่โดยเจตนา เพราะคำตอบของคำถามนี้จะเป็นตัวชี้วัดความจริงใจของเพื่อนบ้าน และทิศทางความสัมพันธ์ในภูมิภาคของเราเลยทีเดียวครับ
ใช่ค่ะ คำถามนี้ไม่ใช่แค่เรื่องทางเทคนิค แต่เป็นเรื่องของพันธกรณี และหลักการระหว่างประเทศโดยตรงเลยค่ะ เพราะหากผลการตรวจสอบอย่างเป็นทางการยืนยันได้ว่า เป็นทุ่นระเบิดที่ถูกนำมาติดตั้งใหม่ ก็จะหมายความว่าประเทศกัมพูชา ซึ่งเป็นรัฐภาคีเช่นเดียวกับไทยกำลังละเมิดข้อตกลงที่ทั่วโลกยอมรับอย่างอนุสัญญาออตตาวา
อย่างโจ่งแจ้ง การกระทำเช่นนี้ไม่เพียงแต่สร้างความเสียหายทางกายภาพ แต่ยังทำลายความไว้วางใจที่สั่งสมกันมาด้วยค่ะ
พูดถึงอนุสัญญาออตตาวาซึ่งเป็นหัวใจของเรื่องนี้สำหรับท่านผู้ชมที่อาจจะมองว่านี่เป็นเพียงสนธิสัญญาฉบับหนึ่งในหลายร้อยฉบับ อยากให้คุณช่วยขยายความหน่อยครับว่า อะไรคือสิ่งที่ทำให้อนุสัญญาฉบับนี้ มีความพิเศษและทรงพลังจนกลายเป็นมาตรฐานด้านมนุษยธรรมที่สำคัญของโลก มันแตกต่างจากข้อตกลงควบคุมอาวุธอื่น ๆ อย่างไรครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ ความพิเศษของอนุสัญญาออตตาวาไม่ได้อยู่ที่การควบคุม แต่อยู่ที่การห้ามโดยสมบูรณ์ค่ะสนธิสัญญาควบคุมอาวุธส่วนใหญ่มักจะเน้นไปที่การจำกัดการแพร่ขยาย หรือการใช้งานในสถานการณ์ที่จำเพาะ แต่สำหรับอนุสัญญาออตตาวา มันตราหน้าทุ่นระเบิดสังหารบุคคลว่าเป็นอาวุธที่ชั่วร้ายโดยเนื้อแท้ และต้องถูกกำจัดให้หมดไปจากโลกนี้ หัวใจของมันคือการปกป้องพลเรือนค่ะ เพราะทุ่นระเบิดคือทหารที่ไม่หวั่นปลดประจำการ มันถูกฝังไว้ใต้ดิน รอคอยอย่างเงียบเชียบ และไม่สามารถแยกแยะได้ว่าผู้ที่เหยียบ คือทหารในสมรภูมิ หรือคือเด็กที่กำลังวิ่งเล่น หรือชาวไร่ที่กำลังทำกิน 10 ปีหลังสงครามจบ เหยื่อของมันยังคงเป็นพลเรือนผู้บริสุทธิ์ นี่จึงเป็นที่มาของหลักการ 4 ข้อที่เด็ดขาดคือห้ามใช้ ห้ามผลิต ห้ามครอบครอง ห้ามส่งต่อ ควบคู่ไปกับภารกิจเชิงรุกในการทำลายของเก่า และเก็บกวาดของที่ฝังไว้ มันจึงเป็นสนธิสัญญาที่ขับเคลื่อนด้วยหลักมนุษยธรรม ไม่ใช่แค่สมดุลแห่งอำนาจค่ะ
เป็นหลักการที่สูงส่งและน่าชื่นชมมากครับ แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงเรากลับเห็นภาพที่ย้อนแย้งอย่างน่าสนใจ ข้อมูลระบุว่า มหาอำนาจด้านการทหารอย่างสหรัฐ รัสเซีย จีน ไม่เข้าร่วม แล้วล่าสุดประเทศในยุโรปที่เคยเป็นแกนหลักในการสนับสนุน กลับทยอยถอนตัวออกไป โดยอ้างภัยคุกคามจากรัสเซีย ปรากฏการณ์นี้กำลังส่งสัญญาณหรือไม่ครับว่า อนุสัญญาฉบับนี้อาจจะโลกสวยเกินไป และกำลังล้มเหลว เมื่อต้องเผชิญหน้ากับการเมืองเรื่องความมั่นคงที่แท้จริงครับ
ประเด็นนี้เฉียบคมมากค่ะ และสะท้อนถึงความตึงเครียด อันเป็นนิรันดร์ระหว่างอุดมการณ์ด้านมนุษยธรรมกับสัจธรรมด้านความมั่นคงของรัฐค่ะ การที่มหาอำนาจไม่เข้าร่วมมีเหตุผลทางยุทธศาสตร์ที่ซับซ้อน อย่างสหรัฐที่ยังคงให้ความสำคัญกับการใช้ทุ่นระเบิดเพื่อป้องกันเขตปลอดทหารในคาบสมุทรเกาหลี ส่วนรัสเซียและจีนก็มองว่านี่เป็นเครื่องมือสำคัญในการป้องกันพรมแดนที่ยาวไกลของตนเองค่ะ แต่ปรากฏการณ์ที่น่ากังวลกว่าคือการถอนตัวของรัฐภาคีในยุโรปตะวันออก นี่คือบทพิสูจน์ว่าเมื่อภัยคุกคามมาเคาะประตูบ้าน หลักการป้องกันตัวเองมักจะมีน้ำหนักมากกว่าพันธสัญญาระหว่างประเทศ เขามองว่าทุ่นระเบิดคือเครื่องมือ area denial หรือการสกัดกั้นพื้นที่ที่มีประสิทธิภาพ และราคาถูกที่สุดในการชะลอการรุกรานจากกองทัพที่เหนือกว่าอย่างรัสเซีย อย่างไรก็ตามการที่นอร์เวย์ยังคงยืนหยัดไม่ถอนตัว ก็เป็นเครื่องเตือนใจว่าการยึดมั่นในหลักการยังเป็นไปได้ มันขึ้นอยู่กับนโยบายต่างประเทศ และระดับการประเมินภัยคุกคามของแต่ละชาตินั่นเองค่ะ
เข้าใจได้เลยว่ามันซับซ้อนกว่าที่เห็นจริง ๆ ทีนี้กลับมาที่กรณีพิพาทของเรากับกัมพูชา หากท้ายที่สุดมีหลักฐานที่ไม่อาจปฏิเสธได้ว่ามีการละเมิดเกิดขึ้นจริง คำถามที่ทุกคนอยากรู้และอาจจะเป็นคำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป เมื่ออนุสัญญานี้ไม่มีตำรวจโลก ไม่มีกองกำลังบังคับใช้ แล้วบทโทษที่แท้จริงคืออะไร หรือมันเป็นเพียงเสือกระดาษที่ทำได้แค่ประณาม แต่ไม่มีอำนาจลงโทษที่เป็นรูปธรรมครับ
นี่คือจุดที่หลายคนเข้าใจคลาดเคลื่อนค่ะ อนุสัญญาออตตาวาไม่มีบทลงโทษในแบบที่เราคุ้นเคย เช่นการคว่ำบาตรจาก UN หรือการแทรกแซงทางทหาร แต่นั่นไม่ถึงว่ามันเป็นเสือกระดาษค่ะ พลังของมันทำงานผ่านกลไกที่เรียกว่าอำนาจอ่อน หรือ soft power และต้นทุนทางการเมือง
ครับ
การลงโทษแบ่งได้หลายระดับ 1. การประณามและความอับอายในเวทีโลก การถูกตราหน้าว่าเป็นผู้ละเมิดสนธิสัญญาด้านมนุษยธรรม จะทำลายภาพลักษณ์และความน่าเชื่อถือของประเทศนั้นๆ อย่างรุนแรง 2. ต้นทุนทางการทูตอาจส่งผลต่อการขอความช่วยเหลือระหว่างประเทศ การเจรจาข้อตกลงอื่น ๆ หรือแม้แต่การเสนอตัวเข้าชิงตำแหน่งในองค์กรระหว่างประเทศ 3. การบังคับใช้กฎหมายภายใน นี่คือกลไกที่สำคัญที่สุดค่ะ ข้อ 9 ของอนุสัญญากำหนดให้ทุกประเทศภาคีต้องออกกฎหมายอาญาภายใน เพื่อเอาผิดผู้ที่เกี่ยวข้องกับการใช้หรือผลิตทุ่นระเบิด นั่นหมายความว่ารัฐบาลกัมพูชาเองก็มีหน้าที่ต้องสอบสวนและดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดในดินแดนของตนเอง และ 4. คณะวางแผนตรวจสอบข้อเท็จจริง แม้ไม่มีอำนาจตัดสินแต่รายงานของคณะทำงานนี้ จะเป็นหลักฐานอย่างเป็นทางการที่นานาชาติใช้อ้างอิงเพื่อสร้างแรงกดดันต่อไป ดังนั้นบทลงโทษจึงไม่ใช่การสั่ง แต่เป็นการสร้างสภาวะที่ผู้ละเมิดต้องอยู่อย่างยากลำบากในประชาคมโลกนั่นเองค่ะ
เป็นการลงโทษผ่านแรงกดดันทางสังคมและการเมืองของโลกนั่นเอง ชัดเจนมากครับ เมื่อมองภาพรวมทั้งหมดแล้ว บทเรียนที่สำคัญที่สุดจากเหตุการณ์ที่ชายแดนครั้งนี้ ทั้งในมิติของนโยบายต่างประเทศสำหรับไทย และในมิติของประชาชนคนธรรมดา เราควรเรียนรู้และเตรียมตัวรับมือกับโลกที่ซับซ้อนใบนี้อย่างไรครับ
บทเรียนสำคัญมี 2 ระดับที่เชื่อมโยงกัน
ครับ
ระดับนโยบายของรัฐ เราต้องเรียนรู้ที่จะใช้การทูตเชิงรุก ไม่ใช่แค่รอตั้งรับ
ครับ
เราต้องผลักดันให้เกิดการตรวจสอบข้อเท็จจริงร่วมกันอย่างโปร่งใสตามกลไกของอนุสัญญา เพื่อเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสในการสร้างมาตรฐานความปลอดภัยในภูมิภาค นี่คือการแสดงภาวะผู้นำของไทย ในเวทีอาเซียน และเวทีโลกค่ะ ส่วนระดับประชาชนและสังคม บทเรียนที่เจ็บปวดคือ ไม่ว่าสนธิสัญญาจะเขียนไว้สวยหรูเพียงใด มรดกของสงครามยังคงฝังลึกอยู่ในแผ่นดินของเรา มันคือเครื่องเตือนใจว่าสันติภาพไม่ใช่แค่ไม่มีเสียงปืน แต่คือการที่ประชาชนสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปลอดภัยในทุกตารางนิ้วของประเทศ ดังนั้นภารกิจของเราจึงไม่ใช่แค่การเจรจาทางการทูต แต่เป็นการสนับสนุนงานของหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดอย่างเต็มที่ การให้ความรู้แก่เยาวชนและคนในพื้นที่ชายแดน และการร่วมกันผลักดันให้การเก็บกวาดแผ่นดิน เป็นวาระแห่งชาติ เพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีคนไทย ต้องมาสังเวยชีวิต หรือพิการให้กับอาวุธที่ไร้มนุษยธรรมนี้อีกต่อไปค่ะ
ขอบคุณสำหรับบทวิเคราะห์ที่ลึกซึ้งและรอบด้านครับ ท่านผู้ชม จากเหตุการณ์ที่ชายแดนนำเราไปสู่การทำความเข้าใจความซับซ้อนของกฎหมายระหว่างประเทศ ดุลยภาพแห่งอำนาจ และความจริงอันเจ็บปวดของมรดกสงคราม นี่คือสิ่งที่พวกเราต้องจับตาและเรียนรู้ร่วมกันต่อไปครับสำหรับวันนี้มองรอบโลกต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ